ผมวงตรงวันนี้น่าจะช่างในศึกจิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์อตกสามนนทบุรีนะครับก็ถ่ายทอดสดเหมือนเช่นเคยทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับณขณะนี้หกโมงก็เหลืออีกสี่คนนะที่ยังไม่ผ่านแต่ไม่เยอะนะครับสบายๆก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปหน้าตาช่างให้ได้ทราบกันห้าคนอ่ะเพิ่มนี่ด้วยเป็นเป็นใหม่อ้าวฝากไว้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับทาง YouTube Muaythai สองพัน นะครับเปิดหัวด้วยโชคทวีวีรนาถยิมนะครับก็มาซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์นะน้ำหนักนี้ดูคุมเยอะนะครับวันนี้มาลดปอนด์กว่าๆเมื่อกี้ก็มาชั่งจริงก็ยังต้องลดอยู่นะน้ำหนักนี้ดูตึงไปหน่อยนะผมมองว่ามีโอกาสไม่ฟื้นเลยนะครับเจอกับชายหกแอสสันป่าตองก็ซ้อมอยู่ที่เชียงรายนะครับผมมองว่าถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่เคยเห็นหน้าเห็นตามาก่อนสำหรับแฟนมวยในเมืองกรุงหรือว่าที่ดูผ่านหน้าจอตู้นะครับแต่ผมมองว่าทรงนี้เนี่ยเขาน่าจะไม่มายืนคุยแน่ๆนะผมว่าสามยกน่ากลัวนะครับต้นๆผมว่าน่าลุ้นนะชายหกไปก่อนมีเตะขาต่อยหมัดมีลูกหนักแรงจะแพ้ก็แพ้ความเป็นมวยไปปลายนะครับ ส่วนคู่ที่สองฉลามเพชรตอโปมาเจอกับตาลเดี่ยวกอบางบัวทองคู่นี้น้ำหนักมาขาดทั้งคู่เลยฉลามเพชรขาดจุดห้าแต่ตาลเดี่ยวนี่ขาดปอนด์หนึ่งเลยนะผมมองว่าขาดเยอะไปหน่อยนะฉลามเพชรก็สไตล์มวยสามยกอ่ะนะครับผมก็นะชกอยู่แถวพัทยานะครับส่วนทางด้านตาลเดี่ยวก็เพิ่งกลับมาเคลื่อนไหวได้สามไฟต์แถวภูทรนะผมมองว่าสภาพร่างกายฉลามเพชรดูเหลื่อมๆด้วยและดูน้ำหนักนี้ดูฉลามเพชรมาสวยกว่านะครับส่วนคู่ที่สามเพชรเม็ดใหม่สจตูสิงห์สจตูสิงหานครนะครับเจอกับทางด้านเสาเอกตนเป๋มวยไทยเสาเอกก็มาแทนนะครับก็รู้ตัวน้อยนิดนึงนะครับผมแต่น้ำหนักก็สบายหน่อยหนึ่งร้อยสิบแปดมาผ่านเลยส่วนเพชรเม็ดใหม่นะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดมาลด หนึ่งจุดเจ็ด นะครับตอนแรกขึ้นไว้หนึ่งร้อยสิบหกก็ดูแล้วน่าจะกินมาสบายๆเลยเมื่อคืนนะผมมองว่าสภาพร่างกายเพชรเม็ดใหม่แล้วก็ความใหญ่ของเพชรเม็ดใหม่ในวันนี้ดูได้เปรียบเลยเสาเอกก็มีรายการในช่วงสัปดาห์หน้าแต่ผมมองว่าการเตรียมตัวก็ยังดูเป็นรองเพชรเม็ดใหม่ที่ได้รู้ตัวก่อนนั่นเองนะครับส่วนคู่ที่สี่พรมงคลจากเมืองศรีหนึ่งร้อยเก้ามาชั่งครั้งแรกผ่านเลยส่วนก้องมีชัยครับหนึ่งร้อยเก้าจุดห้านะครับก็เมื่อกี้เหลือจุดสองนะก็สไตล์บู๊เลยครับก้องมีชัยตำราไม่ค่อยมีแต่ก็มีลูกขยันมีหัวใจดีนะแต่เรื่องความหลากหลายอาจจะน้อยกว่าพลอยมงคลหน่อยพลอยมงคลก็จะได้เรื่องฝีมือหลากหลายแล้วก็สมองมวยนะแต่พอทรงนี้เนี่ยผมว่าต้นๆเนี่ยก้องมีชัยมันน่ากลัวแล้วอยู่จิตเมืองนนท์ด้วยเจอไซส์เท่ากันนะผมมองว่าดูบูได้เชื่อได้นะครับส่วนคู่ค้ำเสือบอลมวยลายเซียนตีนะครับหรือว่าบุมเด็กเซียนเนาะเจอกับเพชรแสนใจจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าแสนแสนไกลมั้งอันนี้ผมก็จำไม่ได้แสนเก่งหรือแสนไกลต้องขออภัยด้วยแต่แฝดคู่นี้แหละนะแสนเก่งแสนไกลก็มาเคลื่อนไหวไฟนี้ไฟที่สองนะเสือบอลจะได้ใหญ่หน่อยมาชั่งครั้งแรกร้อยแปดเป๊ะเลยนะครับส่วนเพชรแสนชัยนะก็มาลดประมาณจุดสามนะก็ดูตึงๆนะก็วิ่งก็ไม่ค่อย แข็งไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะผมมองว่าเสือบอลวันนี้ได้ใหญ่นะแล้วก็ความใหญ่ตรงนี้น่ากลัวนะแล้วก็เพิ่งชนะมาความมั่นใจก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะแต่จะเสียหน่อยก็ตรงบรรยากาศเป็นรองแล้วก็ทางมวยเป็นรองเดินอาจจะเข้าร่องแข้งเพชรแสนชัยได้แต่ผมมองว่ายังไงความใหญ่นะซื้อความใหญ่ไว้แล้วกัน ส่วนคู่รองนะครับประตักเอกเทพภาคินเจอกับเพชรเมืองทรัพย์เกียรติทรงฤทธิ์นะครับก็คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ทรงคล้ายๆกันเลยนะหนักแรงหักลำหักลำโค่นดีก็สไตล์ปั้มในใช้ลูกแข็งแรงเข้าสู้นะแต่วันนี้เมืองซับนะมาลดจุดแปดนะครับก็ดูไม่มีปัญหาแหละมาสบายๆแต่ดูความแข็งแกร่งแข็งแรงผมว่าประตักเอกก็ใช้ได้เหมือนกันอ่ะคู่นี้สมพองว่าประตักเอกชอบเลยเจอทรงนี้นะเขาบอกว่าพร้อมแลกพร้อมชนนะผมว่าน่าลุ้นประตักเอกไปแล้วกันทางด้านเมืองซับดูวงในอาจจะแข็งแรงไม่เท่าแต่เรื่องเหลี่ยมนี่ใช้ได้เลยแต่ผมมองว่าตักเอกมีลูกศอกด้วยน่าอันตราย ส่วนคู่เอกนะครับโอ้โหตัดสินใจยากเหลือเกินชาติอนันต์สจจอยปาจีเจอกับนาวาเอกอ่าสสมหมายนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับชาติอนันต์นะมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้าห้า นะก็ขายไปแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่านั้นส่วนนั่นนาวาเอกมา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวผ่านเลยน้ำหนักคู่นี้มาสบายๆทั้งคู่แล้วก็เป็นน้ำหนักที่ยังไม่ไม่ได้บีบอะไรเยอะมากมาย ทางมวยก็คล้ายกันอีกจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางมีลูกหนักแรงคอยตักคอยโต้คอยบวกแรงๆนะชาติอนันต์ก็อยู่ทีมงานของพี่อาสกุมวิทย์นะครับส่วนทางด้านนาวาเอกไฟนี้เขาบอกว่าเป็นซ้อมอยู่ที่ทีเจ็ดเก้าเก้าเลยแล้วก็ค่อยมาทำน้ำหนักที่สอสมหมายโอ้โหผมมองว่านาวาเอกไฟนี้ดูตั้งใจมากๆแต่ยังว่า ลูกหนักลูกแรงของชาติอนันต์มันก็ประมาทไม่ได้นะผมว่าต้นๆชาติอนันต์น่ากลัวนะผมชอบชาติอนันต์นะมีหมัดมีศอกมีลูกหนักแรงคอยบวกนะคอยเดินแรกนะวันนี้ผมชอบชาติอนันต์ซื้อความหนักแรงไปแล้วกันฝีมือดีทั้งคู่น่ากลัวแต่เลือกความหนักแรงที่ชาติอนันต์ไปฝากไว้เจ็ดตัววันนี้นะครับก็มีชายหกมีฉลามเพชรมีเพชรเม็ดใหม่นะครับมีก้องมีชัยมีเสือบอลมีประตักเอกแล้วก็มีชาติอนันต์อ่ะก็ใครแล้วชอบเหมือนกันนี่ก็เป็นฐานะส่วนตัวก็ตามกันมาได้นะครับสวนได้ไม่ว่ากันนะครับผมก็ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมซึ่งผมก็ยอมรับในความเห็นต่างทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับอ่ะใครเห็นคิดยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทุกคลิปเลยนะครับทุกเสาร์อาทิตย์ที่ผมอัดคลิปมาลงใน YouTube ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมทางคลิปนี้แล้วก็ทาง Channel YouTube Muaythai 2000 ด้วยแต่ใครอยากจะดูไลฟ์สดนะครับทางเพจ Facebook Muaythai 2000 ก็มีไลฟ์สดตั้งแต่ตีห้าทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะครับผมผมก็จะมาเก็บข้อมูลมาเอาข้อมูลไปฝากพี่น้องในกลุ่มนะครับผมมาฝากกันแน่นอนนะครับก็ใครที่ตื่นสายก็มาดูใน YouTube ได้ ได้ข้อมูลไม่ต่างกันนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่กันหน้าวันนี้สวัสดีครับ